ไพ่อัศวินถือถ้วย Knight of Cups กลางทุ่งกว้างภายใต้ท้องฟ้าอันสงบงาม อัศวิน หนุ่มขี่ม้าขาว มือถือถ้วยทอง เพื่อนำข่าวดีและความหวังมาสู่ผู้คน นี่คือสัญลักษณ์ของ Knight of Cups ตัวละคร เซอร์เคเลน ผู้โรแมนติกชายหนุ่มชื่อ เซอร์เคเลน อัศวินที่ไม่ได้โดดเด่นด้วยพละกำลัง แต่เปี่ยมด้วยหัวใจที่อ่อนโยนและความฝัน เขาออกเดินทางเพื่อนำถ้วยแห่งหัวใจไปมอบให้โลกแง่คิด ไพ่สอนว่าความกล้าไม่ใช่แค่พลังแขนขา แต่คือการซื่อสัตย์ต่อหัวใจตนเอง ความรักที่งดงามเซอร์เคเลนได้พบหญิงสาวผู้หนึ่ง และตกหลุมรักด้วยความจริงใจ เขาไม่ลังเลที่จะเอ่ยความรู้สึก เพราะรู้ว่าหัวใจที่บริสุทธิ์คือพลังสูงสุด แง่คิด ความรักงดงามที่สุดเมื่อเรากล้าเปิดเผยความรู้สึกแท้จริง บททดสอบหัวใจแต่หญิงสาวลังเลไม่แน่ใจว่าอัศวินผู้นี้เป็นเพียงนักฝันหรือคู่แท้จริง แท้จริงแท้จริงเซอร์เคเลนต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำไม่ใช่เพียงคำพูดแง่คิด รักแท้ไม่ใช่เพียงถ้อยคำแต่ต้องแสดงออกผ่านความจริงใจและความสม่ำเสมอ การงานที่สร้างแรงบันดาลใจ เขาได้รับข้อเสนอให้เป็นผู้นำโครงการสร้างสรรค์ที่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่คือการสร้างศิลปะและความงดงามแก่เมือง แง่คิด การงานที่แท้คือสิ่งที่เราใส่ใจด้วยหัวใจ ไม่ใช่เพียงทำตามหน้าที่ บททดสอบของงานโครงการเต็มไปด้วยอุปสรรคหลายคน บอกว่างานนี้เป็นเพียงความฝันที่เป็นไปไม่ได้ แต่เขายังเชื่อมั่น และใช้หัวใจเป็นแรงผลักดันแง่คิด งานยิ่งใหญ่เริ่มจากความฝันและเติบโตจากความศรัทธาที่มั่นคง การเงินที่มาพร้อมโอกาส แม้เขาไม่ร่ำรวย แต่เขามักได้รับโอกาสทางการเงิน จากผู้ที่เชื่อมั่นในความจริงใจ และวิสัยทัศน์ของเขา แง่คิด เงินทองอาจไม่มากแต่ความจริงใจ ดึงดูดโอกาสที่มั่นคงกว่า บททดสอบการเงินบางครั้ง เขาใช้เงินไปกับความฝันมากเกินไป จนเกือบลำบาก แต่เขาเรียนรู้ที่จะบริหารเงินอย่างสมดุล ระหว่างความฝันและความจริง แง่คิด การเงินต้องเดินเคียงคู่ทั้งหัวใจและเหตุผล การตื่นรู้ของเซอร์เคเลนในที่สุด ทั้งความรักการงานและการเงินของเขาเจริญงอกงาม เพราะเขาเลือกซื่อสัตย์ต่อหัวใจ และไม่ละทิ้งความฝันแง่คิด ความสำเร็จแท้จริงคือการได้ใช้ชีวิตตามหัวใจ โดยไม่ทิ้งความรับผิดชอบ ข้อคิดจาก Knight of Cups เสียงจากอัศวินถ้วยกล่าวปิดท้ายว่า ไพ่ Knight of Cups สอนเราว่าความรักต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำ การงานจะสำเร็จได้ด้วยความฝันและความศรัทธา และการเงินจะมั่นคงเมื่อสมดุลระหว่างหัวใจกับเหตุผล จงกล้าที่จะเดินตามความฝัน เพราะนั่นคือเส้นทางของหัวใจแท้จริง